ครับผมอันนี้จัดสายเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเนาะพี่
ครับผม น่าเป็นระเบียบครับสวยงาม
แล้วไอตัวข้างๆ ตัวข้างๆเบเกอร์นี่คืออะไรครับเนี่ยพี่
เป็นกันฟ้าครับกันฟ้า AC อันนี้กันฟ้า
อืม
AC อันนี้กันฟ้า DC ครับ
อืม
นี่เป็น timer ตั้งเวลา นี่เป็นรีเลย์อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับแปลงตัวแปลงไฟ
อืมครับผม
อันนี้ไดโอด กันไฟย้อนครับ
กันไฟย้อน โอเคครับพี่ คือง่ายๆคือตู้นี้มันเอาไว้คุมปั๊มโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ครับผมคุมปั๊ม
สามารถใช้ได้ทั้งโซลาร์เซลล์และไฟบ้าน
ไฟบ้านครับผม
ใช้ได้ทั้งสองระบบ
ครับผม
กำลังไฟใช้งานจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
3,750 กิโลวัตต์ ประมาณนั้นครับ
3,750 กิโลวัตต์โอเคครับผม
5แรง
ขอบคุณช่างเต้มากด้วยนะครับผม เดี๋ยวตู้ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ